มีหลายคนถามครับว่าทำไมใช้หมอดูดีโค๊ดเดอร์เนี่ยจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงกล้าพูดว่ามันถูกกว่าการใช้หมอดูข้างนอก มันดีกว่าหมอดูข้างนอกยังไง ลองมาฟังเหตุผลกันใจเย็นๆนะครับ อยากให้ดูคลิปให้จบ อธิบายก่อนว่าผมอยู่วงการเบอร์มา ยี่สิบ ปีกล้าการันตีว่าหมอดูร้อยละแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในวงการเบอร์ มักจะบวกค่าตัวค่าบริการของเขาเนี่ยรวมอยู่ในค่าเบอร์ที่คุณซื้อมาตรฐานคือพันหนึ่งหรือพันกว่า สองสามพัน สี่ห้าพัน หมื่นหนึ่งแล้วแต่คนเลย มันก็อยู่ที่ความดังหลายปัจจัยเนาะแต่ว่าผมอะรู้ว่ามันมีการจ่ายแบบนี้นะครับก็เลยแยกให้ซื้อเบอร์กับซื้อบริการเนี่ยแยกกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องไปโดนแบบแอบชาร์จจากทางร้านด้วย เรียกว่าซื้อที่นี่แล้วเนี่ยคุณจะจ่ายแบบที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเขาจะซีซัวบวกหรือเปล่า หรือบางทีครับบางคนบอกว่าฉันไปซื้อเบอร์มาแค่ สองพัน เองอะรวมหมอดูรวมเบอร์เลยอะของคุณทีต้องมาจ่าย หนึ่งห้าเก้าเก้า แพงกว่า ผมอธิบายนะครับหลายเคสมากๆที่ผมเจอนะเรื่องจริงสาบานได้นะคือซื้อมา สองสามพัน อย่างเงี้ยแล้วพอผมไปเห็นทรงเบอร์พวกผมรู้เลยว่าอย่างเงี้ยเขาซื้อกัน สี่ห้าร้อย หกเจ็ดร้อย แล้วเขาก็มาขายคุณ สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จแล้วผมว่ามันแพงกว่านะแถมเบอร์ไม่ได้คุณภาพด้วย หรือบางคนครับได้แบบราคาเหมือนต้องซื้อหน้าซองซิม สี่สิบเก้า บาทเลยทรงนี้ตลาดไม่เอาอย่างเงี้ยครับ สองสามพัน คุณอาจจะแพงกว่าก็ได้ แล้วผมเคยเจอหนักกว่านั้นนะครับเรื่องจริงไปเจอกันตามสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยแล้วเขาซื้อมาแสนหนึ่งแล้วผมเห็นเบอร์ผมกล้าพูดกับเขาว่าพี่ครับรับได้ใช่ไหมแต่เขาบอกเขารู้แล้วว่าเขาโดนหลอกผมก็บอกว่าราคาเนี่ยครับผมหาซื้อได้หลักร้อยเลยครับไม่น่าจะเกิน สองสามร้อยด้วยครับซึ่งมันเป็นเรื่องจริงครับผมทำตลาดเบอร์ผมต้องรู้ราคาเบอร์อยู่แล้วครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกว่าการใช้หมอดูทำไมผมให้จ่าย หนึ่งห้าเก้าเก้า แล้วราคาเบอร์แยกเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าที่นี่เป็นเบอร์คัดข้อต่อมาครับหมอดูของผมเนี่ยต้องมีประสบการณ์หลายปีขึ้นไปนะข้อแรกเลยข้อที่สองเขาต้องจบคอร์สอาจารย์นิติกิจจริงข้อที่สามครับเขาต้องไปสอนอไปเอาใบตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเพราะผมอยู่วงการเบอร์มา ยี่สิบ ปีเป็นคนขายส่งขายปลีกผมอยู่เบื้องหลังหมอดูผมทำงานกับหมอดูมาเป็นหลักพันชีวิตนะครับเป็นหลักพันเลยนะที่ผมได้อยู่เบื้องหลังได้ค้าขายด้วยกันผมเห็นในมุมที่ไม่ใช่มุมลูกค้าเห็นนะผมก็กล้าพูดว่าถ้าในสายเบอร์มงคลนะหมอดูเดินมาสิบคนบางทีผมอาจจะต้องเตะออกเจ็ดเหตุผลเพราะว่ามันมีหมอดูหลายแบบเนาะบางคนก็ศึกษายังไม่เก่งจริงบางคนก็ศึกษาหลายศาสตร์แล้วยังมั่วยังขยุมไม่ดีพอบางคนก็เป็นมิจฉาชีพเลยบางคนก็มามีนิสัยมิจฉาชีพในตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยมันกำหนดมาตรฐานยากเพราะว่าอาชีพหมอดูเป็นอาชีพที่ไม่มีการสอบวัดระดับไม่มีการเสียภาษีอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพชอบนี่คือเหตุที่ว่าทำไมผมถึงมาคัดหมอดูให้กับคุณลูกค้าบางคนบอกว่าผมเนี่ยเลือกหมอดูให้เนี่ยหมอดูจะเก่งจริงหรือเปล่าเป็นลูกหม้อเราหรือเปล่าเหมือนกับผมเอาเครดิตตัวเองมาค้ำเนาะคือด้วยความที่อันนี้มันผ่านจากประสบการณ์ของคนที่อยู่วงการเบอร์มาระดับสิบกว่าปีจนปีนี้แตะปีที่ยี่สิบผมก็กล้าพูดว่าการคัดเลือกหมอดูของผมเนี่ยน่าจะ make sense ในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือที่เนี่ยมันปลอดมิจฉาชีพซึ่งผมมองว่าหนึ่งห้าเก้าเก้าจ่ายมันเหมือนรวมค่าบริการผมอะมันน่าจะคุ้มค่าคุณลูกค้าข้อต่อมาครับพอหมอดูเขาเลือกเบอร์เป็นและเลือกในตลาดที่ราคามันแยกคุณลูกค้าก็จะได้ในราคาที่ถูกและคุ้มค่าบางทีคนคนบอกว่าฉันไม่อยากใช้หมอดูแต่คุณน่ะดื้อจะกำตัง ห้าพัน ไปซื้อเองให้ได้เพราะอยากจะประหยัดแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ ห้าพัน แล้วไม่ตรงดวงดีไม่พอหรือคุณต้องกลับมาซื้อใหม่หรือใน ห้าพัน เนี่ยคุณซื้อได้คุณภาพไม่ค่อยดีแต่คุณคิดว่าคนที่มันเข้าตลาดไปซื้อปลาทุกวันอย่างหมอดูเนี่ยกำเงิน ห้าพัน จะซื้อปลาได้แหล่งดีกว่าคุณไหมสดกว่าคุณไหมรู้จักวิธีเลือกกว่าคุณไหม มันคืออาชีพเขา มันคือความชำนาญ เพราะฉะนั้นอาจจะมาหักลบกบหนี้กันแล้วเนี่ยไอ้พันหนึ่งห้าเก้าเก้าที่คุณจ่ายอาจจะกลายเป็นกำไรด้วยซ้ำเพราะเขาสามารถเลือกเบอร์ได้ตลาดต้องการ และมีราคาสูงขึ้น แล้วการซื้อเบอร์กับเราอย่าลืมว่ามีทั้งใบการันตี ซื้อแล้วก็นำกลับมาฝากขายได้ ราคาขึ้นก็เก็งกำไรได้ เรียกว่าซื้อที่นี่แทบไม่มีมุมเสียเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์กับหมอดูสำหรับผมเนี่ยดีโค๊ดเดอร์จึงเป็นตัวเลือกที่ดี หลายๆคนถ้าเกิดมองว่าการใช้หมอดูมันสิ้นเปลืองเนี่ยสำหรับผมผมมองว่ามันมีมุมแลกกัน หากคุณเปลี่ยนไม่เป็นคุณอาจจะต้องซื้อรอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนกับหมอดูที่เขาเป็นอาจจะเปลี่ยนแค่รอบหรือ สอง รอบเท่านั้น คุณก็อาจจะได้เจอเบอร์ที่เหมาะกับคุณแล้ว อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าใครที่กำลังมองหาหมอดู หวังว่าดูคลิปนี้จบแล้วคุณจะเลือกที่เรานะครับ